เอ้ยโย่ what the โอ้ โดคลิกเบต lawabux ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม VIP Server rate 5 ขั้นต่ำเพียง 20 บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate 5 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ID ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank VIP จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ 5%สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ขุดมีมใน EP ที่ 28 นะฮะ EP ที่แล้วก็ 28 นะฮะ ก็ลองย้อนไปดูได้นะฮะ มันเป็น EP ที่ 28 จริงๆนะที่ผมพูดนะฮะ ที่จริงมันเป็น EP ที่ 27 นะฮะ แต่ผม ก็ได้แหละนะ EP นี้ก็เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่อยากส่งมีมดูมีมนะฮะ ลิงก์ Discord ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะ โอเคเอาล่ะ ถ้าหากคลิปนี้ผมลงช้าผมก็ขออภัยด้วยนะครับนะ ไปดูมีมกันเลยดีกว่า โอ้โหเปิดตัวได้ดี โอ้โห ใครจะไปดูจบวะเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย โอเค เฮ้ย <laughs> การผสมผสานอะไรกันนี่ โอ้โดนใจ เฮ้ย คูบา โห ไม่ได้เจอแกนานเนี่ย นานๆทีลงมีมนะฮะ อ้าวหนูถ้ากับแมวไม่ถูกกันอยู่แล้ว แมวก็จะเป็นนักล่า หนูก็ต้องเป็นผู้ถูกล่าอยู่ใช่ไหม งูถ้ากับเหยี่ยวเหยี่ยวก็เป็นผู้ล่า งูก็เป็นผู้ถูกล่า สถาปนิกเท่ากับชินแส สงสัยจะจริงฮะ แก๊งอื่นเหมือนยากูซ่า แก๊งกูไม่บ้าก็ปัญญาอ่อน โรเจอร์ นายขำอะไรของนายน่ะ <laughs> โอเค หนูตีกันในซุปเนี่ยนะ โอ้นึกว่าคนจริง
Four stages of masturbation. 1. Finding material. <laughs> 2.
Ejaculation. 3. Satisfaction. 4.
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย เอา ก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลย อ้าว ก็ได้แค่ฝัน ความน่ากลัวสมัยก่อน สิ่งที่ผมเคยกลัว ผมกลัวผีเก้าอี้ แล้วก็กระจกหกด้าน intro ของค่ายวาว แล้วก็สหมงคลฟิล์ม ไอ้นี่น่ากลัวจริง ท่านผู้ชมหากสงสัยว่าผมกำลังเล่นเกมอะไรอยู่ใช่ไหม ผมกำลังเล่นเกมLight of อะไรสักอย่างนี่นะครับ <laughs> โทษโทษโทษแหมติดเกมไปหน่อย เฮ้ย เมด โอ้ไม่ใช่เมด <laughs> ไม่ใช่เมดโอ้โห <laughs> หนวดดำมันไม่เหมาะอ่ะเออจริงๆนะมันไม่เหมาะนะ มาแมน อืม อืมอืม เอ้ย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  ทำไมมันมีหมาเคาะกระทะอยู่ด้วย อู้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  <laughs> ควีนอลิซาเบธคำพูดสุดท้ายว่ามา
The One Piece is real.
<laughs> แล้วทำไมต้องมีหนวดขาวมาด้วยวะ เพื่อนจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าจอแดนของฉันปลอมหรือจริงเนี่ย ดูโลโก้สิเดี๋ยวส่งให้อันนี้ของจริงอันนี้ของปลอม <laughs> กาบู Sony make you believe แน่นอนครับ โอ้ ฮะ <laughs> เอ้ย มันโหดเกินไปแล้วนะ อ๋อถุงยางทำไมมันเล็กนิดเดียววะนะ Jesus Christ คนที่โหดจริงคนที่โหดจริง โอ้ยคิ้วชนกันเลย <laughs> ซีกเหรอไอซีอีกแล้ว เออว้ายเรียนโบเฟน โอ้ my god <laughs> ร้อนต้องเปิดแอร์แต่ถ้าอยากได้คน take care ต้องเปิดใจรับทราบครับตามนั้นครับพี่ชายนี่มันห้องส่งมีมธรรมดาแต่นายส่ง TikTok มาในนี้ใช่ไหม ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะนี่คือตัวอย่างนะผมจะภายใน1วันนะฮะคุณจะไม่สามารถส่งมีมได้นะครับนะเฮ้ย <laughs> นักบิดเลเวล700ใจเลยกายฟาร์มาขนาดไหนเนี่ย และนี่คือทำไมเอเลี่ยนถึงไม่มาเยี่ยมพวกเรา <laughs> โอ้ ไม่เอาไม่ดูกลัวมันยังเป็นตี 5อยู่ใจเย็นไม่เอา เฮ้ยเกชินอิมแพกว่ะ โอ้ไม่เอากลัวติดเหลือง <laughs> เฮ้ย ไม่ได้เอาลงไม่ได้เอาลงคลิปไม่ได้ นกอะไรวะ ป้าชิวแท้อ้าย รักไม่มีค่าพาราเซตามอล น่ารักจังเลย
เฮ้ยดูได้ทั้งปีอ่ะบอกให้เลย ฮะ คิดเซลป้าเหรอ โอ้โอ้ <laughs> YouTube เออขนลุกถ้านักเรียนพบคู่รักหนุ่มสาวกำลังยืนปะทะคารมกันอย่างรุนแรงนักเรียนควรทำอย่างไรกอไก่สาดน้ำใส่ขอไข่ส่งฮอตคู่ไป ขอควายโทรเรียกมูลนิธิร่วมกตัญญูงองูถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube ไม่รู้เลยถ้าเป็นผมก็ส่งฮอนคู่ไปนะฮะแต่ถ้าเป็นผู้ชมท่านผู้ชมจะเรียกข้ออะไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผมจะได้กลับมาดูนะ <coughs> อันนี้ผมขอพูดถึงมีมที่แบบยังไงผู้ชาย woman แล้วก็ถือแก้ว man แล้วก็ถือแก้วอะไรสักอย่างนะฮะผมก็ไม่รู้หรอกนะครับพวกเขาจะเหยียดกันทำไมนะแบบ ไม่ได้เรื่องผู้ชายนี่ไม่ได้เรื่องผู้หญิงนี่ไม่ได้เรื่องผมก็ไม่รู้นะจะเหยียดไปทำไมนะครับ ถ้ามนุษย์ต่างดาวรู้ว่ามนุษย์ยังเหยียดกันอยู่แล้วแบบไม่มีการพัฒนาใดๆทั้งสิ้น มนุษย์ต่างดาวจะคิดยังไงครับแบบ <laughs> human มนุษย์อย่างเงี้ย <laughs> มนุษย์ก็ <laughs> สปีชีส์มนุษย์นะทำไงได้ อยู่แค่นี้แหละไม่ไปไหนไกลหรอก เออ <laughs> อืม แม่ มีอะไรดูกับเขาสักที เออ โหเร่งเครื่องนานจัง
Yo, I don't know if I'm bugging, but every time I turn off this light, look at this. Look at that. Turn it on. It's gone. Turn it off. It is.
ฮะ
What the? I'm gonna just leave you to it, okay? I'm going back to my house. You chill the fuck out. Look at that shit. Look at it. It's just looking at me. Okay, you have a good day.
โอ้ โอ้ โอ้โห โดนคนจีนด่าเป็นภาษาอังกฤษซะด้วย Original for ป้าวะเอาเรื่อง
นี่มันพ่อลูกใจเกเรเมื่อตอนนั้นนี่นา ใช่
Bro hell nah man อ้าว หนีเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ คิงชาวไม่สามารถ control ฮาคิได้ทำไม โว้โว้โว้ อ๋อ
คุกเข่าแล้วกราบแล้วให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยค่ะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
เวจีปอยเป็ดแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ
ผมไม่ได้พี่
ห้ามแตะตัวผู้เป็นเจ้า
ผมเสียเงินมาพี่
แสนล้านสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้
ขอพิซซ่าคืนด้วยครับ
คืนไม่ได้ค่ะ
ผมจ่ายตังค์มาครับพี่
สงสารผู้หญิงนะคะ
ไม่ได้ครับ
ยามเขานะคะ
ไม่
แสนล้านสามแสนล้าน Baker.
โอ้ เหี่ยวนะ เอาเฮ้ยไอ้ทำไมอันสุดท้ายมันชัดจังวะ <laughs> อะไรกันดี แอลกอฮอล์กับแผลเนี่ยนะ <coughs> พังของเขาทำไม เอาจะต่อยกันไหม โอ้โหเอ้ยโย <laughs> โอเคเหมือนครูที่ตามให้ส่งงานได้แล้วเพราะอีก3 วันจะสอบแล้วโอ้ เส้นตายเหรอเรา
สีหนุ่มเด็กชายสีหนุ่มส่งงานครูได้แล้วค่ะ
คุกเข่าแล้วกราบแล้วเอาเกียรติสีมาให้ผมฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เหรอครับ ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้
ตกอเวจีปล่อยเป็ดแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ครับ
ไม่ได้
เพราะมันแตะต้องตัวพระผู้
<laughs> ขายด้วยนะ โอ้เกนชินเพลเยอร์ <laughs> จับสแก
Hey you! Stop right there!
โอเค ฮะ ผม <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละโอ้ย <laughs> โอ้ยเอ้ยโยสครัท <laughs> เอ้ยของจริงของจริงไม่โม้ เออ ฮะ <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวแล้วทำไมแมวต้องอยู่ข้างๆด้วยไม่เข้าใจ เฮ้ยอยู่ปากเรียนวะ
Have something to say, then just spit it out already.
What พูดอย่างนั้นจริงเหรอเช่อันนี้เหมาะว่ะ
What you know about rolling?
โอเค
ร้องเพลงไหมเนี่ยวันเนี้ยเอวเธอเด้ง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 
มันก็เด้งเกินไปเออ เฮ้ยฉากนี้คุ้นๆ
Welcome. What's your name? Meow. What are you gonna do here for us tonight? Meow.
Go ahead.
<laughs> มันก็เกินไป
What do you think about?
เอ้ย เกลทอร์นาโดนี่ว่ะ เฮ้ย Facebook เบอร์
You seriously watching porn by yourself?
No, I'm with the science team.
อันนี้เรื่องอะไรผมไม่เคยดู Made in Abyss Meme Science Team Made in Abyss ผมเห็นผ่านๆมานะก็ ถ้าหากในเรื่องเป็นยังไงก็สามารถบอกไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ ผมจะได้ไปดูนะ เฮ้ย โอ้โห มีเป็นหลอด มีเป็นกล่อง เจาะดูดได้เลย อิ่ม ท้องฟ้าไง อ๋อจำได้อยู่ อ้าวอ้าว โอ้ โห ดุไปรุ่นนี้ โอ้ปลา อ๋อ มันมากินปลา เอ๊ะ <laughs> รู้สึกจะไม่หิวปลาแน่ๆเรา เฮ้ย
ที่อยู่ในเมืองว่าวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
Yes sir, yes sir. แหมเบาได้เบากระจกแตกนี่ <laughs> หัวแตกนี่ไม่ขำแน่นอนครับ เฮ้ย เอ้า สงสัยเอาจริงนะฮะ
โอ้ยวันนี้อากาศดีเว้ยนนทบุรี เอาน้องครับฟังเพลงอะไรครับเนี่ย
อ๋อ Treasure High Band ครับ
อ๋อครับครับครับอินเตอร์ซะด้วย เลเซอร์ฮาร์ดแบนด์
เพลงอะไรวะ
เดียวกันตัวนี้น้องน้อง
เฮ้ยโอ้โหลำเลย เฮ้ย <laughs> แนโน่เหรอ
Real Fish versus Fake Fish. Fake Fish.
Yo quiero Taco Bell.
Real Fish.
โอเค เฮ้ย อ๋อ ไปตังฟรีตังฟรี โอเคนะสำหรับ EP นี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะยาวถึงไหนนะฮะแต่เอาเป็นว่าขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO นะครับนะนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งของคลิปนะครับนะ TikTok แล้วก็มีมยังมีอีกเยอะนะครับเอาล่ะลิงก์ Discord ใต้คลิปนะฮะบ๊ายบายจ้ะ